อ่าเปิดแล้วนะประวัติศาสตร์หน้าสี่สิบนะลูกนะ
เปิดแล้วครับ
โอเคครับ อืมวันนี้คอมก็ช้าช้า อ่ะดู นะครับ
ครูคะขอปิดไมค์แป๊บนึงนะ
ฮะ
ขอปิดไมค์ก่อนเขาเคลียร์อะไรไม่รู้อยู่
เออ ปิดไปเลยปิดไปเลย อ่ะนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วนะ วันนี้จะเป็นเรื่องการพัฒนาของอาณาจักรอยุธยานะครับด้านการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจนะลูกนะ อ่ะมาดูอันที่หนึ่ง การพัฒนาด้านการเมืองการปกครองของอยุธยานะครับ การเมืองเนี่ยนะครับของอยุธยาการปกครองเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสามระยะนะครับ ก็จะมี นะครับ อ่าดูดังนี้นะ เป็น ระยะที่หนึ่งครูจะขอเรียกว่า อยุธยาตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลายนะลูกนะจะได้เข้าใจง่ายโอเคไหม นะครับ อ่าดูระยะที่หนึ่งนะ ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับแต่งตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีนะ จนถึงสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชนะครับที่สองหรือ สมเด็จเจ้าพระยานะ ใครมาใครมาสีหนาทอ่ะสีหนาทมา ต่อ นะครับต่อไปยุคต่อไปจะเป็นในช่วงที่กรุงศรีอยุธยานะครับเป็นอาณาจักรที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่นะครับแต่ได้เริ่มขยายอำนาจไปยังอาณาจักรอื่นๆ ไปปกครองอาณาจักรสุโขทัยปกครองอาณาจักรโน้นอาณาจักรนี้นะครับอันเนี้ยก็จะเป็น ยุคอยุธยาตอนต้นตอนต้นที่เริ่มขยายอาณาเขตของตัวเองออกไป นะครับ ต่อไปตอนกลางตอนกลางเนี่ยจะเป็นสมัยที่อยุธยาเนี่ยรุ่งเรืองมากโดยเฉพาะสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับอันนี้จะรุ่งเรืองมาก มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะ อ่ามีฝรั่งเข้ามาค้าขายจีนนำสินค้าเข้ามาค้าขายนะครับแล้วก็พวกศิลปะวรรณคดีก็เจริญรุ่งเรืองมากเฟื่องฟูในยุคนี้เลยทีเดียวนะเรียกว่าคนส่วนใหญ่บางทีคุยกันแทบจะคุยเป็นกลเลยนะครับ เหมือนครั้งหนึ่งอ่ะที่เราเคยได้ยินเรื่องของสีปราดใช่ไหม นะครับเออนั่นแหละนะครับคุยกันก็จะคุยเป็นกลเลยเหมือนกับครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมีทหารเจอสีปาดถามว่าแหวนนี้ท่านได้แต่ใดมาสีปาดก็ตอบว่าแหวนนี้พระราชามอบให้ประมาณเนี้ยคุยกันเป็นบทเป็นกลอนนะครับเป็นความเป็นสมัยที่เจริญรุ่งเรืองมาก นะตอนท้ายๆนะว่าจะไปสู่ สมัยของสมเด็จนะครับพระเทพราชาอ่านี่เป็น นะครับเป็นสมัยที่ พระที่นั่งเนี่ยนะ สุริยาอมรินทร์นะครับหรือพระเจ้าเอกทัตอันนี้จะเป็นตอนปลายแล้วนะครับ นะครับพระเจ้าเอกทัตนี่จะเป็นรุ่นสุดท้ายของกษัตริย์ในสมัยอยุธยาที่อยุธยาโดนตีแตกของที่สองแล้วก็ล่มสลายไปนะครับในสมัยของพระเจ้าเอกทัตนี่เอง สมัยนั้นเนื่องจากว่าอยุธยาของเราเนี่ยห่างจากศึกสงครามจำนวนมาก ประชาชนที่เป็นอยู่เนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ในสมัยนั้นก็เลยแบบ เอ่อเอื่อยเฉอยไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการป้องกันตนเอง นะครับไม่มีความ เรียกว่ายังไงอ่ะอยู่แบบเฉยๆลูกไปวันๆหนึ่งอ่ะอ่ะเพราะห่างจากศึกสงครามมานานไม่ได้เตรียมตัวที่จะป้องกันเตรียมตัวที่จะออกรบนะครับ ทำให้พม่าเนี่ยเข้ามาตีได้ง่ายแล้วก็เนื่องด้วยพระมหากษัตริย์สมัยนั้นเนี่ยอ่อนแอ ทหารอ่อนแอนะครับเรียกว่าแทบจะรบไม่เป็นเลยนะครับก็เลยทำให้การบริหารบ้านเมืองเนี่ยนะครับแย่ก็เลยทำให้โดนตีแตกได้ง่ายง่ายมาก นะ อ่ะทีนี้มาดู เขาบอกว่านะครับการจัดระเบียบการปกครองในสมัยอยุธยานี่นะ อ่าเห็นไหมแบ่งเป็นสามระยะระยะที่หนึ่งก็คือระยะต้นนะครับ อ่าก็จะแบ่งดังนี้มีการ ปกครองเมืองหลวงนะครับโดยพระมหากษัตริย์ทรงแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายเรียกว่าจตุสดมเนี่ยจตุแปลว่าสี่ลูกจตุสดมก็คือการแบ่ง การปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายนะครับก็คือมีกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนา นะครับมีอยู่สี่ฝ่าย แต่ละฝ่ายก็จะเป็นดังนี้กรมเวียงเนี่ยนะก็จะดูแลเรื่อง สารทุกข์สุขดิบนะครับของ ราษฎรในเมืองหลวง กรมวังก็จะดูแลรับผิดชอบกิจการในราชสำนักก็คือเกี่ยวกับการในวังกรมคลังก็จะดูเกี่ยวกับผลประโยชน์รายรับรายจ่ายนะครับเงินแผ่นดินเป็นต้น กรมนาก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับการทำไร่ทำนาการเก็บเสบียงนะครับประมาณนี้ นะระยะที่หนึ่งระยะเริ่มต้นเนี่ยนะแบ่งเป็นสี่ชนิดนะแบ่งการปกครองเป็นสี่ฝ่ายกรมเวียงวังคลังนานะลูกนะ อ่า ถาม อยุธยาตอนต้น แบ่งการปกครองเป็นกี่รูปแบบ หลับกันหมดหรือยังเนี่ย
ยังครับ
เป้า
สี่รูปแบบ
ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ครับ
อ่ะ
ได้ยินค่ะ
อยุธยาตอนต้นแบ่งการปกครองเป็นกี่รูปแบบเมื่อกี้นี้
สี่
สี่รูปแบบมีอะไรบ้าง
สี่ครับ
มีกี่กรมกรมอะไรบ้าง
กรมเวียง
กรมเวียง
กรมวกรม วัง
กรมวัง
กรมคลัง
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 กรมนา
กรมนาโอเคเก่งมากอ่ะต่อไปนะครับสองนะจะเป็นการจัดการปกครองหัวเมืองคำว่าหัวเมือง จินตนาการนะลูกอ่ะดูดูที่รูปนะครับ อ่ะเมืองหลวง อ่ะก็คือรูปใหญ่นี้นะอันนี้ก็คือเมืองหลวงคำว่าหัวเมืองก็คือเมืองที่ถัดออกไปเช่นจินตนาการตอนนี้เมืองหลวงของเราคือที่ไหน เมืองหลวงคือที่ไหน เมืองหลวงของประเทศไทยตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย ที่ไหนอะ กรุงเทพ
เออกรุงเทพนะครับเมืองหลวงคือกรุงเทพ นะทีเนี้ยหัวเมืองหัวเมืองก็คือพวกจังหวัดต่างๆนะลูกนะครับ อ่ะดู อันที่หนึ่งสีม่วงเห็นไหมเมืองหลวงต่อไปสีส้มจะเป็นเมืองลูกหลวงนะครับเมืองลูกหลวงก็คือความสำคัญเนี่ยรองจากเมืองหลวงลงไปนิดนึง นะครับอันเนี้ยเมืองหลวงเนี่ยคือพระราชาปกครองใช่ไหม เมืองลูกหลวงก็จะส่งพระโอรสนะครับก็คือลูกเนี่ยไปปกครองเช่น
ใช่ครับ
เมืองลพบุรีเมือง สุพรรณบุรีจะอยู่ใกล้ๆกับเมืองหลวงนะครับต่อไปหัวเมืองชั้นในนะครับหัวเมืองชั้นในก็จะเป็นหัวเมืองที่อยู่กับใกล้เมืองหลวงนะครับตามเส้นทางคมนาคมการเดินทางต่างๆเช่นเมืองปราจีนบุรีเมืองราชบุรี นะต่อไปสีม่วงๆชมพูชมพูนะครับ อันนี้จะเป็นเมืองพญามหานครเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ห่างไกลเมืองหลวงนะครับ มีเจ้าเมืองนะครับที่เป็นเจ้าเมืองท้องถิ่นปกครองอยู่เช่นเมืองชัยยา อยู่ที่สงเมืองเมืองสงขลาเมืองนครศรีธรรมราชเป็นต้น และสุดท้ายเมืองประเทศราช เมืองประเทศราชนี่คือเมืองที่อยู่ห่างไกลมีอิสระในการปกครองแต่ต้องส่งบรรณาการเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่ออยุธยา นะครับเช่นเมืองสุโขทัยเมืองนครศรีธรรมราชหรืออาณาจักรอื่นๆที่เราไปยึดมานะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเมืองประเทศราชนะ เป็นต้น สมมติถ้าไทยเนี่ยไปตีพม่าได้พม่าก็จะเป็นเมืองประเทศราชต้องส่งบรรณาการให้กับเราจะเป็นเมืองสีฟ้าที่อยู่ชั้นนอกโอเคไหมครับ
ครับ อ๋อโอเคครับ
อ่านึกออกนะ เหมือนกับตอนนั้นน่ะที่
บอกครับ
พม่ามาตีไทยลงตีไทยได้ปุ๊บไทยก็กลายเป็นเมืองประเทศราชของพม่า ต้องส่งเครื่องบรรณาการส่งสวยให้กับพม่าทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อ่าระยะที่สองนะครับระยะที่สอง ระยะที่สองช่วงเนี้ยอ่า จะเป็นช่วงฟื้นฟูนะครับเสริมสร้างอารยธรรมมีการสร้างโน่นสร้างนี่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างวัฒนธรรมประเพณี วรรณคดีการแต่งตัวช่วงนี้จะเจริญรุ่งเรืองเรียกว่ายุคก่อสร้างนะครับ อ่าดู อาณาเขตของกรุงศรีอยุธยามีการขยายออกไปกว้างมากนะครับ ทำให้ประชากรมากขึ้นมีหัวเมืองขยายออกไปสังคมมีความซับซ้อนจึงต้องมีการจัดการปกครองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะ การที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะขยายอำนาจเนี่ยยึดสุโขทัยได้ ยึดเขมรได้นะครับทำให้ มีต้องมีการแบ่ง นะครับแบ่งพวกการปกครองออกไปเพื่อที่จะได้ปกครองพวกเมืองต่างๆเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะจึงได้เรียนรู้วัฒนธรรมตลอดจนรูปแบบการปกครองของ อาณาจักรนี้ขึ้นมานะครับจนทำให้ มีการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมานะครับเออ นะ โดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้จัดแบ่งการปกครองบริหารราชการแผ่นดินใหม่ แต่ก่อนมันเป็นสี่แบบใช่ไหมเวียงวังคังนาใช่ไหมลูก นะครับอันนี้เขาก็จะมีการแบ่งใหม่โดยเน้นอำนาจศูนย์กลาง นะครับแยกฝ่ายงานทหารและพลเรือนออกจากกันฝ่ายงานทหารพลเรือนพลเรือนก็คือประชาชนทั่วไปจะแยกออกจากกันเลย นะครับอ่า ก็จะมีนาย สมุหนายกดูแลด้านพลเรือนและสมุหกลาโหมดูแลด้านทหารนะครับ แล้วก็ยังมีการดูแลอีกมากมายเลยนะอ่ะอันนี้ช่างมันข้ามไป อ่าดูอันนี้ต่อนะครับอันนี้เป็นการปกครองรูปแบบใหม่ นะครับดูรูปแบบเก่ามีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า มีห้าหัวเมืองใช่ไหมมีเมืองหลวงเมืองลูกหลวงเมืองชั้นใน เมืองเจ้าพระยาแล้วก็เมืองประเทศราช ดูรูปแบบใหม่เหลืออยู่เท่าไหร่หนึ่งสองสามและสี่นะครับเหลืออยู่แค่สี่รูปแบบนะการปกครองรูปแบบใหม่นะก็จะมีหัวเมืองชั้นในนะครับมีเมืองหลวงนะเมืองหลวงแล้วก็เมืองชั้นใน เมืองชั้นในคงไว้เหมือนเดิม นะครับยกให้ เป็นเมืองลูกหลวงนะที่มีมาแต่ดั้งเดิมขยายอำนาจออกไป นะครับครอบครองไปถึงเมืองสุพรรณบุรีเมืองชัยนาท นะครับอ่า ต่อไปเมืองชั้นในก็จะมีเมืองชั้นนอกนะครับ แล้วก็เป็นเมืองประเทศราชตัดเมือง ไอ้นี่ออกไปเมืองหัวเมืองเจ้าพระยา เมืองพญามหานครเนี่ยตัดออกไปนะครับก็จะมีเมืองชั้นในเมืองชั้นนอกแล้วก็เมืองประเทศราชเลย นะครับ เมืองประเทศราชก็คือความหมายเหมือนเดิม นะ อ่ะดูที่คำถามสิ คำถามที่เขาถามว่าข้อใดนะครับเป็นผลการปฏิรูปการปกครองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หนึ่ง ขุนนางแย่งชิงแย่งชิงอำนาจกันสองประชาชนไม่พอใจขุนนางจึงเกิดการจลาจลและสาม การปกครองครอบคลุมทุกส่วนมากขึ้นและสี่ประชาชนมีอิสระ สามารถปกครองตนเองได้เราคิดว่าข้อไหนถูก
หรือว่าข้อสาม
ข้อสาม
สามใช่ไหม ข้อสามข้อสาม
ข้อสาม
อ่าถูกต้องข้อสามถูกนะครับ เพราะการจัดระเบียบการปกครองในสมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเน้นอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง นะครับกษัตริย์มีอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดนะทำให้การปกครองมีความเข้มแข็งมีประสิทธิภาพและครอบคลุมพื้นที่แต่ละส่วนได้ดี นะครับ อ้าวหายเลย
เด้งออก
เออรีบออกเฉยเลย หน้าไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
หน้าสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้านะครับ โอเค
โอเคครับ
อ่าทีนี้ดูฝั่งนี้นะครับอ่าระยะที่สามเนี่ยระยะสุดท้ายและระยะ เป็นเรียกว่าตอนปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ อ่ารูปแบบการปกครองสมัยนี้นะมีการปรับการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับโดยสมเด็จพระเพทราชาทรงมอบอำนาจให้สมุหนายกหรือเสนาธิบดีเนี่ยกระทรวงมหาดไทยดูแลด้านทหารและด้านพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุห กลาโหมดูแลทหารพลเรือนหัวเมืองฝ่ายใต้ ทั้งนี้นะครับเพื่อคานอำนาจระหว่างขุนนางทั้งสองฝ่าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกครองและนะครับเพื่อลดความรวดเร็วในการเกณฑ์ไพร่พลจินตนาการในยุคสมัยก่อนทหารมีอำนาจถูกไหมครับ พลเรือนจะไม่มีอำนาจอะไรเลย ถ้าเกิดว่าให้ใครคนใดคนหนึ่งมารวบรวม ดูแลกำลังพลเกี่ยวกับทหารทั้งหมดเลยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าทหารคนนั้นน่ะนึกจะปฏิวัติจะยึดอำนาจขึ้นมาเขาทำได้ง่ายไหม
ไม่
ง่ายมากถูกไหมเพราะทหารอยู่ในมือเขาทั้งหมดเลย นะครับทีนี้มาระยะที่สามเนี่ยเขาก็เลยแบ่ง คนหนึ่งดูทหารและพลเรือนเหมือนกันนี่แหละแต่ดูฝั่งเหนืออีกคนนึงดูทหารและพลเรือนฝั่งใต้ ถ้าเกิดว่าอีกคนที่ดูแลฝั่งเหนือเนี่ยคิดจะกบฏนะครับจะยึดอำนาจก็ยังมีทหารฝั่งใต้นะครับมาคานมาคานอำนาจอยู่ ทำให้การยึดอำนาจเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับเป็นต้นนะ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าฝั่งใต้ก็จะเป็นฝั่งไหนล่ะฝั่งชายทะเลฝั่งนี้ลงไปใช่ไหมครับ อ่าเขาบอกว่าส่วนหัวเมืองชายทะเลด้านตะวันตกนะครับ จะอยู่ในการปกครองของพระโกษาธิบดีเสนาธิบดีการคลังซึ่งดูแลการค้าขายกับต่างชาติด้วยอ่าเนื่องจากสมัยก่อนการค้าขายจะ เดินทางโดยการใช้ทางน้ำเป็นหลักนะครับ อ่าพระโกษาธิบดีด้านการคลังจึงเข้ามาดูแลเรื่องเรื่องการค้าขายปกครองเรื่องชายฝั่งทะเลนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแผนผังจะดูง่ายเห็นไหมพระมหากษัตริย์อยู่ข้างบน แยกลงมาสามคนก็จะมีสมุหนายกนะครับดูแลพลเรือนการทหารฝั่งเหนือ กลาโหมก็จะดูแลพลเรือนกับทหารฝั่งใต้โกษาธิบดีก็จะดูแลหัวเมืองชายฝั่ง ตะวันตกนะครับ ด้านทะเล เป็นต้นนะ
ครับ
ดูง่ายๆแบบนี้
ครับ
นะครับ เออ อ่ะต่อมาสมัยพระบรมโกศนะครับ การปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้นะถูกโอน ถูกโอนมาขึ้นอยู่กับ พระคลังนะครับก็คือสมุหกลาโหมถูกลดอำนาจเหลือเพียงการดูแลด้านการทหารในส่วนกลางเท่านั้น เหมือนกับปัจจุบันนี้ลูกกลาโหมก็มีหน้าที่ดูแลทหาร มหาไทยมีหน้าที่ดูแลตำรวจอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการแบ่งการปกครองที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะคนมันเยอะขึ้น อ่า อ่าทีนี้ดู การพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะครับของสมัยอยุธยานะครับเศรษฐกิจ เรียกว่าสมัยเนี้ยเออเศรษฐกิจเนี่ยนะ เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยสามารถพึ่งตนเองเพื่อยังชีพได้ เพราะนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรจำนวนมาก ประชาชนนะครับจึงไม่ต้องดิ้นรนในการยังชีพ นอกจากนี้นะครับที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ยังเอื้ออำนวยต่อการค้า นะมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเอ่ออ่ามีการติดต่อค้าขายกับชาติโน้นชาตินี้มากมายเลย เดือนที่หนึ่ง สินค้าด้านการเกษตรของอยุธยานะครับ สินค้าเกษตรอ่ามีอะไรบ้างล่ะ สมัยนั้น มีข้าวถูกไหมครับเห็นรูปไหมข้าวอ้อยถูกไหม
ถูก
อีรูปที่สามนี่คืออะไรวะเนี่ยมองไม่ออก
ข้าวโพด
ถั่วนะครับอ่าถั่ว ข้าวอ้อยถั่ว
มะพร้าว
แล้วก็มะพร้าว
มะพร้าว
เออเขาบอกว่านะครับผลผลิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเลี้ยงสัตว์นะครับเช่นโคโคคืออะไร โคคืออะไรลูก
วัว
อ่าโคคือวัวกระบือคือ
ควาย ควาย
อ่าควายกระบือคือควายนะครับแล้วก็มีการปลูกพืชสวนพืชไร่ต่างๆเช่นมะพร้าวถั่วอ้อยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือ เกษตรด้าน ด้านการเกษตรในสมัยอยุธยานะต่อไปด้านการค้าการค้าจะมีสองลักษณะนะครับ มีภายในเออการค้าภายในกับการค้าภายนอกเกี่ยวกับต่างชาตินะอ่ะดูการค้าภายใน การค้าภายในสมัยนี้นะครับส่วนใหญ่นะชาวบ้านจะเป็นผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตสินค้าและ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับเช่นน้ำผึ้งเขาสัตว์หนังสัตว์ไม้หอมนะครับแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนค้าขายกันที่ตลาดมีตลาดเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยน นะ
อืม
ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะเราจะเคยเห็นในหนังใช่ไหม
เคย
เออเช่นในหนังหนังย้อนยุคอ่ะเขาก็จะมีตลาดเป็นศูนย์กลางให้ประชาชนมาแลกเปลี่ยนมาซื้อมาขายกันถูกไหมลูก
ครับ ถูก
เออนั่นแหละนะครับอันนี้คือการค้าภายใน นะครับ อ่าและในสมัยอยุธยานี่นะก็จะมีการค้าที่มี รูปแบบประเภทที่หลากหลายนะครับเออเช่น นะครับเรียกว่าตลาดตามสินค้าเช่น ย่านป่าดินสอนะครับก็จะขายดินสอ ขายดินสอขายศิลา ย่านขนมจีนก็จะขายขนมที่มาจากเมืองจีนไม่ใช่ขนมจีนที่เราเอามากินกับน้ำยานะ ย่านขันเงินก็จะขายเกี่ยวกับพวกขันกำไลอื่นๆย่านป่าภูก็จะขายผู้ขาย ขายมอนนะครับ แล้วก็ยังมีตลาดน้ำเห็นไหมเขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน
อืม
ว่าโซนนี้ขายอะไรโซนนี้ขายอะไรโซนนี้ขายอะไรนะครับ เพื่ออะไรล่ะเพื่อเวลาคนอยากได้ของก็จะไปได้ถูกที่ถูกไหมครับ เออนะแล้วเขาก็บอกอยู่ว่าเนี่ยนะ ก็ยังมีเนี่ยพวกชาวต่างชาติเนี่ยนำเรือสำเภามาจอดนะครับแล้วก็มาขายของ อ่าก็จะมีพวกคลั่ง เหล็กน้ำพีหวายยาสูบเขาสัตว์อ่าก็จะมีของพวกเนี้ยขาย นะครับหรือสินค้าที่พ่อค้ามุสลิมนำเข้ามาขายก็จะมีพวกผ้าทอเครื่องแก้วเครื่องประดับถูกต้องไหมครับ อ่าเป็นต้นนะ อ่าเงินตราในสมัยอยุธยาแล้วว่าเงินแต่ก่อนเนี่ยเขาทำมาจากอะไรลูก
โลหะปะ
อ่าเงินแต่ก่อนเนี่ยนะเขาจะทำมาจากพวกพดด้วง นะครับพดด้วงเขาว่าพดด้วงพดด้วงก็คือพวกหอย หอยที่อยู่ในทะเลเนี่ยเป็นหอยชนิดหนึ่ง พอเอามาแล้วก็จะเรียกว่าเบี้ยนะครับเคยได้ยินไหมเบี้ยเบี้ย
ไม่
แต่ก่อนเนี่ยในหนังเนี่ยเคยได้ยินไหมเอาเบี้ยไปเอาอัดไปอย่างเงี้ย ไปซื้อของนะครับ
ไม่เคยครับ
อ่าเนี่ยเป็นการนำ นำหอยนะครับมาซื้ออ่า เขาบอกว่าเงินพดด้วงนะครับเนี่ยเป็นเงินตราโบราณของไทย เริ่มมีใช้กันตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ และในสมัยกรุงศรีอยุธยาเงินพดด้วง จะต้องมีตราประทับสองดวงคือ ตราประจำแผ่นดินและตราประจำราชการจึงสามารถนำมาใช้จ่ายได้นะครับ เป็นต้น ทีนี้ปัญหาของพดด้วงคืออะไรล่ะมันคือหอยถูกไหมลูกถามว่าหอยถ้าเราจับมามากๆจับมาเยอะๆจับมาใช้เยอะๆหมดไหม
ไม่ หมด
หมดถูกไหมลูกสัตว์มันก็หมด ฉะนั้นเขาจึงมีการเปลี่ยนเปลี่ยนจากหอยมาเป็นโลหะ ซึ่งหาง่ายกว่าทำง่ายกว่าไม่ต้องไปงมหา นะครับและไม่เป็นการทำลายธรรมชาติด้วยนะ อ่าเมื่อกี้เป็นการค้าภายในถูกไหมต่อไปจะเป็นการค้ากับต่างประเทศนะครับ การค้าการขายกับต่างประเทศดูซินอกจากการค้าภายในประเทศแล้วเนี่ย นะการค้าต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงอ่าดู การค้ากับต่างประเทศนะครับอ่า ก็จะมีการค้าขายกับหลายๆชาติเลยอ่าดูสินค้า สินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้ามนะครับอ่าอันนี้สินค้า สินค้านำเข้านะก็จะมีพวกปืน ไม้ดิบเครื่องถ้วยชาม ทองแดงแท่ง เหรียญเงินนะครับอันนี้คือสินค้าที่เรานำเข้ามา ส่วนสินค้าที่ส่งออกนะครับก็จะมีพวกข้าวฟ่าง ไม้ฝางนอแรดพริกไทยดีบุก ไม้กฤษณาไม้กฤษณานี่ไม้หอมนะเอาไปนำทำเป็นพวกน้ำหอมได้ งาช้างหนังสัตว์เครื่องเทศทองคำเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับวัสดุทางธรรมชาติหมดเลยที่เราส่งออกนะ ส่วนสินค้าที่นำเข้าเนี่ยนะก็จะเป็นการนำเข้าโดยเสรี เช่นผลไม้แห้ง จากจีนกระดาษ พัดขนมเห็นไหมครับกระดาษเนี่ยนะเราก็มีการนำเข้านำเข้าจากจีนตั้งแต่สมัยนั้น นะครับ อ่าดูราชสำนักสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีการแต่งเรือสำเภา นะครับไปติดต่อค้าขายกับ สถานที่ต่างๆโดยมีกรมท่าซ้ายนะครับดูแลติดต่อค้าขายเกี่ยวกับประเทศจีนและประเทศทางตะวันออกรวมถึงฮอลันดาฝรั่งเศสในเวลาต่อมา ภาษาที่ใช้ในกรมท่าซ้ายก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ กรมท่าขวาก็จะดูแลการติดต่อค้าขายกับพวกแขกชวาอินเดียอาหรับมาลายูนะครับหรือแหลมในหมู่เกาะอินโดนีเซียภาษาที่ใช้เป็นภาษาโปรตุเกสอังกฤษ นะครับ เพราะว่าพวกโปรตุเกสอังกฤษเนี่ยนะจะเป็นประเทศที่ปกครองประเทศส่วนนี้นะครับ อ่า อ่าโดยประมาณ ปึ๊บ สุดท้ายนะลูกนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะครับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยนะหรือ สมเด็จของพระนารายณ์มหาราชเนี่ยการค้าขายทางทะเลของไทยเนี่ยเติบโตมาก นะครับเพราะสมัยเนี้ย มีการรับเอาวิธีการต่อเรือ นะครับและวิธีการเดินเรือแบบยุโรปมาใช้ควบคู่กัน กับการเดินเรือแบบของจีนสมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดเกล้าให้ต่อเรือกำปั่น นะครับแบบยุโรปเพื่อ เป็นเรือค้าขายครั้งแรกนะครับโดยชาวฮอลันดาเป็นหัวหน้า และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ย ทรงจ้างชาวอังกฤษนะครับให้เป็นนายเรือกำปั่นค้าขาย นะแล้วก็การค้าส่วนใหญ่ยังคงเป็นการค้าขายกับจีน โดยผ่านระบอบบรรณาการนะ มีการส่งทูตไปเจรจาติดต่อค้าขาย นะครับยุคนี้เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากในสมัยอยุธยา เรียกว่าเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ปัจจุบันนี้เราว่ากรุงเทพเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับวัดพระแก้วเนี่ยสวยแค่ไหน สมัยอยุธยาสมัยพระนารายณ์เนี่ยสวยกว่าอีกนะเออสวยมากๆนะครับ อ่ะดูคำถามนิดนึง ข้อใดกล่าวผิดจากความเป็นจริงข้อหนึ่ง กรุงศรีอยุธยาให้อิสระในการค้าขายแก่ราษฎรใช่ไหม
No.
สองกรุงศรีอยุธยามีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำเกษตรใช่ไหม
น่าจะใช่
สาม แม่น้ำทุกสายในกรุงศรีอยุธยาเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตราษฎรใช่ไหม
ไม่ ใช่
สี่กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองแห่งการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันออกตะวันตกและตะวันออกใช่ไหม
No. ไม่รู้
ข้อใดไม่ใช่
หรือว่า ข้อสอง ข้อสอง
ข้อสองเหรอทำไมข้อสองจึงไม่ใช่อ่ะมี่
ว่าข้อสี่ หนึ่งครู
อ่าข้อหนึ่ง
อ๋อครูครูเขาจะสามครูข้อสาม
ข้อหนึ่งข้อสี่ โอ้โหมีทุกข้อเลยหนึ่งสองสามสี่
ข้อสามครับ
เอาข้อไหนดี
ครูสองข้อสี่สาม
เอ่อ ไม่ค่อยได้ยินเสียงฟุกกับฟุกตอบข้อไหน อ่าอีฟุกหาย
พี่ฟุกครับ
ไอ้ฟุก
พี่ฟุกครับ
อีฟุก
โอ้ยฟุกหลับแน่เลย
โอ้
หลับแน่เลย ถามใครดีใครอยากตอบ
ไม่ได้หลับเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงรถอยู่เลยครู
จม
เปล่าครูไม่ได้หลับ
อ้าวฟุกตอบข้อไหน
อะไรอ่ะ
สาม
อ้าวมึงไม่ได้ฟังกูอ่านโจทย์เลย
ข้อไหนก้าวผิดความเป็นจริงอะ
โอ้ไม่ถามแล้วถามไอ้ฟุกเสียเวลา
ผมไม่รู้
ว่าข้อสี่
อ่าข้อสี่นะอ่าดูซิข้อสี่ถูกไหม
ข้อสาม
สี่
ตึ้ง
สี่สี่
ผิดครับตอบข้อหนึ่งลูก กรุงศรีอยุธยาให้อิสระแก่ราษฎรสังเกตไหมเขาจะมีการปกครองมีหน่วยงานนี้มาปกครองหน่วยงานนี้มาปกครองนะครับอิสระในการค้าขายของประชาชนเนี่ยก็คือขายได้แค่ตลาดคือขายภายในขายได้แต่ถ้าขายภายนอกปุ๊บนะครับ ก็จะมีรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องทันที นะครับก็จะต้องขายมีการติดต่อค้าขายมีกรมนู่นกรมนี่เข้ามาดูแลนะครับเป็นต้นโอเคไหม อ่าสำหรับเนื้อหาวันนี้
โอเคครับ
จบ
โอ
เช็ค้
เหงาแย่เลย
งานไม่มีโอเคนะ
ครับ
โอเคครับ